สวัสดีครับ ผมโน่จาก ZOOMCAMERA ครับ วันนี้ผมอยู่กับเลนส์ตัวนี้ครับ SIGMA 50mm F1.4 Art นะครับ พิเศษตรงที่ว่าตัวนี้ for FE Sony โดยเฉพาะนะครับ อย่างที่บอกไปตอนแรกครับว่าผมอยู่กับเจ้าเลนส์ตัวนี้ครับ SIGMA 50mm f1.4 นะครับ ตัวนี้ที่เป็น Art นะครับ แล้วก็ออกแบบมาสำหรับ Sony FE นะครับ หรือตระกูล A7 A9 นั่นเองนะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยจะมีตัวที่เป็น for Canon Nikon นะครับ แล้วก็เวลาที่เราจะเอามาใช้กับ Sony เนี่ย ก็จำเป็นที่จะต้องใช้ MC11 ซึ่งตอนนี้ไม่จำเป็นแล้วนะครับอย่างที่ผมถืออยู่ในมือตอนนี้เลยนะครับ สามารถต่อตรงเข้าไปได้เลยนะครับ ถามว่ากล้องที่เป็นตัวคูณของ Sony นะครับที่เป็น APS-C เนี่ยสามารถใช้ได้ไหมก็ต้องตอบว่าใช้ได้นะครับ แต่ว่าก็จะคูณ crop factor ไปที่ 1.5 นั่นเองครับผม ทีนี้มาดูขนาดรูปร่างหน้าตากันบ้างนะครับ สิ่งแรกที่ผมรู้สึกเลยเมื่อจับเจ้าเลนส์ตัวนี้ก็คือขนาดและน้ำหนักที่ค่อนข้างที่จะเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะฮะก็น้ำหนักเฉพาะตัวเลนส์เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 815 กรัมนะฮะซึ่งเกือบกิโลเลยทีเดียวนะฮะเมื่อบวกกับตัวกล้องของผมเข้าไปครับ A7R Mark II ครับตัวนี้เข้าไปน้ำหนักรวมๆกันแล้วอยู่โล3โล4ประมาณนี้นะครับก็หนักเอาการอยู่เหมือนกันถ้าแบกนะฮะก็ใช้ได้เลยนะครับแต่ว่าก็น่าจะเป็นเรื่องที่พอเข้าใจได้นะครับเพราะว่ามันเป็น เลนส์ที่ f ค่อนข้างกว้าง f 1.4 แล้วก็อยู่บน full frame ก็ค่อนข้างที่จะมีขนาดที่ค่อนข้างใหญ่นะครับเรามาดูในส่วนรูปร่างภายนอกกันบ้างนะครับการออกแบบของเลนส์ตัวนี้นะครับก็ต้องบอกว่าเหมือนกับ Sigma Art ทั่วๆไปก็คือเป็นผิวมันผิวเรียบนะครับถ้าสังเกตดีๆเนี่ยตัวนี้จะเหมือนกับตัว SIGMA 50 ตัวก่อนหน้านะครับที่ออกมาสำหรับ for Canon นะครับจะเหมือนกันเด๊ะๆเลยนะครับวัสดุอุปกรณ์นะครับก็จะเป็นโลหะนะครับแล้วก็มีความแข็งแรงค่อนข้างที่จะสูงนะครับก็ดูบึกๆแข็งแรงดีนะครับด้านข้างนะครับก็จะมีสวิตช์ปิดเปิด auto focus ครับถัดมาก็จะเห็นมีป้ายเขียนชัดเจนครับว่า Made in Japan นะครับแล้วก็ด้านบนนะครับก็จะเป็นในส่วนของสเกลที่บอกว่าตอนนี้เราโฟกัสอยู่ที่ระยะเท่าไหร่นะครับสำหรับเวลาที่ใช้ manual focus นะครับถัดมาก็จะเป็นตัววงแหวนปรับโฟกัสนะครับที่อยู่ด้านหน้านะครับซึ่งระยะโฟกัสใกล้สุดของเจ้าเลนส์ตัวนี้ก็อยู่ที่ 40 เซนติเมตรนะครับก็ถือว่าตามมาตรฐานนะครับในส่วนของขนาดฟิลเตอร์นะครับก็เท่ากับที่เป็น for Canon Nikon เลยนะครับเท่ากันเลยนะครับที่หน้า 77 มิลนะครับตัวเลนส์เนี่ยก็น่าจะ ออกแบบมาเหมือนกับตัว Canon เลยนะครับแล้วก็ด้านท้ายเนี่ยจะถ้าสังเกตดีๆนะครับก็จะเห็นในส่วนของความยาวที่มากขึ้นนะครับมากกว่าตัว for Canon นะครับมันก็คือการเพิ่มระยะ rigid ของท้ายเลนส์นั่นเองนะครับแทนอะแดปเตอร์ MC11 ผมลองเอาไปเทียบนะครับกับตัวที่เป็น Canon นะครับแล้วก็ใส่ MC11 นะครับเอามาวางคู่กันนะครับขนาดจะได้เท่ากันเดะเลยนะครับท้ายเลนส์เนี่ยพอเปิดออกมานะครับตรงข้างท้ายนะครับชิ้นเลนส์ด้านในเนี่ยจะมีความลึกอยู่ข้างในนะเพราะว่าตรงนั้นเป็น พื้นที่สำหรับระยะ rigid ของเมาส์อะแดปเตอร์นั่นแหละครับ ขนาดและน้ำหนักนะครับ เมื่อเทียบกับตัวที่ใส่ MC11 และกับตัวนี้ที่เป็นเมาส์ for Sony โดยเฉพาะนะครับ ก็ต้องบอกว่าเท่ากันเดะเลยนะฮะ ตัวเมาส์เลนส์นะครับ เป็นเมาส์เลนส์โลหะนะครับ เป็นทองเหลืองนะครับ แข็งแรงทนทานดีนะครับ แล้วก็ตรงท้ายเนี่ยจะมีซีล weather seal มาให้ด้วยนะครับ กันฝุ่นกันละอองน้ำนะครับ ซึ่งก็เป็นปกติของเลนส์ Art ที่จะมีมาให้นะครับผม ทีนี้เรามาดูภายในกันบ้างครับ เขามีชิ้นเลนส์ทั้งหมด 13 ชิ้นใน 8 กรุ๊ปนะครับ มีเลนส์พิเศษนะครับที่ใส่ให้มาด้วยถึง 4 ชิ้นนะครับ นั่นก็คือเลนส์ SLD นะครับ Super Low Dispersion นะครับ 3 ชิ้นนะครับ เป็นเลนส์ที่ลดการคลาดเคลื่อนของสี การฟุ้งกระจายของเลนส์ก็จะค่อนข้างที่จะน้อยด้วยนะครับ เลนส์พิเศษชิ้นนี้นะครับ อีกชิ้นหนึ่งก็จะเป็นเลนส์ Aspherical นะครับ แก้ความบิดเบี้ยวของทรงกลมนะครับ ผมได้ลองทำการเอาเลนส์ตัว Sigma นะครับ for Canon นะครับ แล้วก็ใส่ MC11 นะครับ มาใส่กับเจ้า A7R ตัวนี้นะครับ เพื่อถ่ายเปรียบเทียบกับเมาส์ที่เป็น FE โดยตรงนะครับ ถ่ายในมุมเดียวกันนะครับ ภาพที่ได้เนี่ยคุณภาพเนี่ยแทบแยกไม่ออกเลยนะครับว่าอันไหนเป็นอันไหนนะครับ ก็ต้องบอกว่าชิ้นเลนส์เนี่ยน่าจะไม่ได้มีการปรับปรุง หรือว่าออกแบบใหม่มาเพื่อโซนี่โดยเฉพาะเหมือนเอา for Canon นะครับมาทำการเพิ่มระยะ rigid แล้วก็เปลี่ยนเป็นเมาส์ for Sony โดยตรงนะครับผมSigma ตัวนี้นะครับก็ มีไดอะเฟรมที่ 9 กลีบนะครับ เพราะฉะนั้นก็ให้ bokeh ที่ค่อนข้างที่จะกลมสวยงามทีเดียวนะครับ แล้วก็ bokeh เนี่ยก็เกิดขึ้นได้ไม่ยากนะครับขึ้นง่ายด้วย f ที่เป็น f 1.4 นะครับเลนส์ตัวนี้นะครับสามารถปรับ f ได้แคบที่สุดนะครับที่ f16 มีไดอะเฟรม 9 กลีบนะครับ เพราะฉะนั้นแฉกที่ได้เนี่ยก็จะเป็น 18 แฉกเลยนะฮะ ทีนี้ก็มันถึงในส่วนของการเอาไปลองถ่ายจริงๆกันบ้างนะครับ ผมได้ลองเอาไปใช้ถ่ายมานิดหน่อยนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นภาพบุคคลนะหรือว่า portrait นั่นเองนะครับ ด้วยความที่ f กว้างนะครับ สามารถที่ละลายหลังได้ดีนะครับ ผมลองถ่ายมาให้ดูครับ เปรียบเทียบนะฮะการละลายหลังที่ f 1.4 นะครับ เต็มตัวครึ่งตัวนะครับว่าละลายหลังได้ประมาณเท่าไหร่นะครับ ก็ถ่ายมาให้เห็นภาพนะครับ แล้วก็ระยะ 50 มิลฮะเป็นช่วงเลนส์ normal นะครับ มุมภาพที่ได้ก็จะคล้ายๆกับที่ตาเห็นนะฮะ เป็นอีกหนึ่งระยะครับที่คนนิยมเอามาถ่ายภาพบุคคลนะฮะ ผมใช้ f 1.4 ซะส่วนใหญ่เลยนะครับ แล้วก็ ความคมชัดที่ได้เนี่ยถือว่าไม่ธรรมดานะครับ ผมใช้กล้อง A7R Mark II นะครับ ประกบคู่กับเจ้าตัวนี้ตลอดนะครับซึ่งเลนส์ Sigma Art ตัวนี้นะครับ ถ่ายทอดรายละเอียดนะครับ แล้วก็รองรับความละเอียดระดับ 40 ล้านได้สบายนะครับเรามาลองซูม 100% ดูนะครับ จะเห็นรายละเอียดของตานะครับ ของนางแบบชัดเจนนะครับ ขนคงขนคิ้วขนตามาหมดนะฮะ ความคมตั้งแต่ f 1.4 เนี่ยสามารถที่จะใช้งานได้สบายๆนะครับ ผมลองทำการถ่ายเพื่อทดสอบความคมชัดนะครับ โดยการที่ผมถ่ายไปที่กำแพงนะครับที่เป็นระนาบเดียวกันเนี่ยนะครับ เพื่อที่จะทดสอบความคมชัดครับว่าความคมกลางภาพขอบภาพเป็นยังไงบ้างนะครับ เรามาดูความคมกลางภาพกันก่อนนะครับ ความคมกลางภาพถือว่าทำได้ดีทีเดียวครับที่ f 1.4 ครับ แต่พอมาดูในส่วนของขอบภาพเนี่ยความคมจะ drop ลงพอสมควรนะฮะ แต่ถ้าหรี่ f ให้แคบลงนะครับ ความคมทั้งกลางภาพและขอบภาพก็จะดีขึ้นนะครับ ซึ่งเลนส์ตัวนี้เท่าที่ลองมาเปรียบเทียบกันดูนะครับ ผมว่าประมาณ f ราวๆนี้นะครับก็จะเป็นช่วงที่คมที่สุดกลางภาพของเจ้าเลนส์ตัวนี้นะครับแล้วก็ขอบภาพคมที่สุด 5.6 เลยนะครับที่ f1.4 ผมก็ถ่ายนะแล้วก็เอาวางไว้ข้างภาพด้วยก็ไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่อะไรนะครับแต่ถ้าสมมติบุคคลที่มีความซีเรียสมากขึ้นนะครับก็หรี่ f ให้แคบลงไปที่สักประมาณ f2 อะไรเงี้ยนะครับแล้วก็ วางไว้ข้างภาพก็น่าจะทำให้รายละเอียดที่ได้เนี่ยมีความคมมากขึ้นนะครับแล้วก็ละลายหลังได้ในระดับที่โอเคอยู่นะครับผมทีนี้เรามาดูในส่วนของความบิดเบี้ยวกันบ้างนะครับด้วยความที่เป็นเลนส์ช่วง normal นะครับแล้วก็มีเลนส์พิเศษอย่าง aspherical นะครับแก้ความบิดเบี้ยวมาให้นะครับบอกเลยว่าไม่เห็นความบิดเบี้ยวของเลนส์ตัวนี้มาเลยครับน้อยมากครับทีนี้เรามาดูในส่วนของขอบมืดกันบ้างนะครับขอบมืดหรือว่า vignette เนี่ยเท่าที่ทดสอบมานะครับถือว่าไม่ค่อยมีเลยนะครับมีน้อยมากแทบไม่เห็นเลยถือว่าทำได้ดีนะครับในเลนส์ที่ f ค่อนข้างกว้างขนาดนี้นะครับแล้วก็ไม่มีขอบมืดให้เห็นเลยนะครับน้อยมากนะครับผมอีกเรื่องหนึ่งนะครับสำหรับเลนส์ที่มี f กว้างขนาดนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของ CA นะครับหรือว่าขอบม่วงนั่นเองนะครับเท่าที่ผมได้ไปลองถ่ายในหลาย ๆ สถานการณ์นะครับถ่ายของมันวาวหรือว่าถ่ายย้อนแสงแบบตรงๆนะครับขอบม่วงหรือ CA เนี่ยน้อยมากถามว่ามีไหมก็ยังมีให้เห็นนะครับอย่างภาพที่เป็นตัวอย่างนะครับคือไม่ได้เป็นปื้นอะเวลาที่เราจะเอาไปแก้เนี่ยมันแก้ง่ายมากครับเพียงแค่ใช้โปรแกรม Lightroom นะครับดึงไปจึ๊กเดียวจบเลยนะฮะหรือว่าการหรี่ F ไปที่ประมาณสัก f 2.8 เนี่ยก็จะไม่เหลือแล้วครับแทบจะไม่มีให้เห็นแล้วนะครับผมทีนี้ครับมาถึงในส่วนของความเร็วโฟกัสนะครับที่หลายคนสงสัยนะครับแล้วก็น่าจะอยากรู้กันนะครับผมได้ลองเอาไปถ่ายมานะครับความเร็วโฟกัสที่ทำได้เนี่ยดีทีเดียวครับเมื่อก่อนเนี่ยเราต้องใช้ MC11 นะครับจะมีอาการวืดวาดก่อนที่จะเข้าโฟกัสนะฮะผมได้ลองทดสอบนะครับแม้ว่าจะโฟกัสจุดเดิมนะฮะจุดเดียวนะฮะแค่กด refocus ครับคือปล่อยหยุดโฟกัสแล้วก็กดใหม่อย่างเงี้ยนะครับแค่ refocus ก็มีอาการวืดวาดให้เห็นแล้วนะครับแตกต่างกับเลนส์ตัวนี้ที่เป็นเมาส์ FE โดยตรงที่ออกมาใหม่นะครับอาการวืดวาดเดี๋ยวแทบไม่มีให้เห็นนะครับโฟกัสได้แม่นยำรวดเร็วมากขึ้นนะครับชัดเจนนะฮะก็ถือว่าเป็นการตอบคำถามนะครับสำหรับหลายๆคนที่คิดว่าเขาเอา MC11 มาใส่หรือเปล่าอะไรเงี้ยนะครับซึ่งจริงๆแล้วก็คือ ตัวเนี้ยก็จะเป็นเมาส์ for Sony โดยตรงนะครับทำงานได้ดีแล้วก็รวดเร็วมากนะครับเหมือนกับเป็นเลนส์ Sony เองเลยทีเดียวนะฮะผมได้ลองเอาไปเปรียบเทียบความเร็วโฟกัสกับเจ้าตัว 55 มิล f1.8 ที่เป็นของ Sony นะครับความเร็วโฟกัสเนี่ยทำได้ดีครับค่อนข้างเงียบแล้วก็รวดเร็วใกล้เคียงกับเลนส์ค่ายเลยนะครับผมได้ลองให้น้องนางแบบเดินเข้าเดินออกนะครับเพื่อทดสอบการ tracking นะครับก็ทำได้ดีไม่แพ้กันนะฮะเป็นข้อสรุปนะครับว่าเลนส์ตัว 50 มิล f1.4 Art ตัวนี้นะครับ for FE Sony เนี่ยทำงานประสิทธิภาพในการโฟกัสเนี่ยได้พอๆกับเลนส์ค่ายเลยนะครับผมทีนี้เรา ลองมาวิเคราะห์กันดูเล่นๆนะครับว่าเลนส์ตัวนี้นะครับเหมาะกับใครหรือว่าคุณควรจะซื้อไหมอะไรเงี้ยนะครับถ้าเปรียบเทียบกับตัวที่เป็นตัว SIGMA 50 mm for Canon นะครับแล้วก็มาใส่ MC11 เนี่ยก็ขนาดน้ำหนักเนี่ยค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกันเลยแม้แต่คุณภาพเนี่ยใกล้เคียงแต่สิ่งที่ตัวนี้จะเหนือกว่านะครับถ้าคุณใช้กล้อง Sony นั่นก็คือในส่วนของความเร็วโฟกัสที่ค่อนข้างที่จะมากกว่าแล้วก็ไม่ต้องมายุ่งยากในการเปลี่ยนอะแดปเตอร์ MC11 หรือว่าถอดอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็ราคาที่จะค่อนข้างที่จะสูงขึ้นไปด้วยเพราะว่าเราต้องซื้อเลนส์ตัวนี้นะครับบวกกับ MC11 แต่ถ้าถามว่าแล้วแบบ MC11 อ่ะเหมาะกับใครก็ต้องบอกว่าก็ยังมีคนที่อาจจะต้องไปซื้อแบบนั้นอย่างเช่นคนที่มีใช้ body 2 body หรือว่ามีเลนส์ Canon เยอะมากอะไรเงี้ยนะครับก็สามารถที่ใช้ MC11 เนี่ยคู่กับตัวเลนส์ที่เป็น for Canon แล้วมาใช้ MC11 กับ Sony เพราะฉะนั้นเราก็จะสามารถที่จะเอาเลนส์ที่เป็น Canon ของเราเองนะครับหลายๆตัวนะครับที่รองรับนะครับก็เอามาใส่กับ MC11 ทีนี้คุณก็จะสบายเลยครับก็คือคุณมีเลนส์ชุดเดียวใส่ได้ทั้ง Canon ใส่ได้ทั้ง Sony อะไรเงี้ยนะครับทีนี้เรามาเปรียบเทียบในแง่ของราคากันบ้างครับที่ผมนึกถึงนะครับก็จะเป็นตัว 55 มิล f1.8 ราคาก็จะไล่ๆเลี่ยๆกันอยู่ตรงนี้นะครับพอดีว่าเรามีอยู่ทั้งคู่เราก็เลยได้ลองเอามาเปรียบเทียบกันในเรื่องของขนาดน้ำหนักเนี่ยก็ต้องให้ตัว Sony 55 f1.8 อยู่แล้วขนาดและน้ำหนักที่เล็กกว่าชัดเจนนะครับที่ Sony f1.8 ที่กว้างสุดแล้วก็ Sigma 50 มิลที่ f1.4 ที่กว้างสุดเนี่ยพอเมื่อเอามาเทียบกันจริงๆนะครับก็จะเห็นว่าที่ f1.8 เนี่ยจะมีความคมชัดกิน Sigma อยู่นิดๆนะครับเพราะว่าด้วยความที่ f ที่กว้างกว่าเนี่ยก็จะมีการกระเจิงของแสงที่มากกว่านะครับแต่เมื่อปรับไปที่ f2 เท่ากันทั้งคู่นะครับจะเห็นได้ว่าตัว Sigma เนี่ยเหนือกว่าหน่อยๆนะครับถ้าถามในเรื่องของคุณภาพผมว่ามันก็พอๆกันนะครับมันก็ไม่ได้แบบกินกันหรือว่าอะไรเงี้ยนะครับแต่ว่าอย่าง Sony เองเนี่ยก็จะมีจุดเด่นในที่ขนาดและน้ำหนักค่อนข้างที่จะเบากว่านะครับตัวเนี้ยน้ำหนักเยอะกว่าก็จริงแต่ว่าแลกมากับการที่คุณ f1.4 นะครับคุณสว่างกว่าเกือบจะ stop เลยนะครับซึ่งถือว่าน่าจะได้เปรียบเวลาที่เราไปถ่ายแสงน้อยนะครับถ่ายกลางคืนอะไรเงี้ยนะครับน่าจะได้เปรียบมากกว่าทีนี้มาลองเปรียบเทียบอีกแบบหนึ่งเปรียบเทียบกับเลนส์ค่ายที่ f 1.4 เท่ากันนะครับก็น่าจะเป็นตัว Sony 50 มิลนะครับ f 1.4 FE T Star นะครับผมก็ได้ลองใช้อยู่บ้างนะครับแล้วก็ผมไปหาข้อมูลมาเพิ่มเติมนะครับจากข้อมูลจากหลายๆอย่างเนี่ยก็ต้องบอกว่า Sigma 50 f 1.4 กับ Sony 50 f 1.4 เนี่ยกินกันไม่ได้แบบขาดหรือว่าอะไรเงี้ยนะครับเลนส์ตัวนี้ชนะในเรื่องนึงอีกเลนส์ตัวนึงชนะในอีกเรื่องนึงอะไรเงี้ยนะครับคือคุณภาพเนี่ยไม่ได้ขาดกันมากฮะแต่ว่าราคาที่ต่างกันค่อนข้างที่จะเยอะนะครับซึ่งราคาตัวนี้เปิดตัวออกมาที่ 32,900 ถือว่าราคาก็อยู่ในระดับที่กำลังโอเคนะครับถูกกว่าตัว 50 f 1.4 อยู่พอสมควรนะครับผม โอเค เป็นยังไงบ้างครับสำหรับการรีวิวเจ้า Sigma 50mm F1.4 Art for Sony FE ตัวนี้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมพวกเรานะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ฝากกด Subscribe นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะครับ อีกหนึ่งช่องทางนะครับที่จะติดตามพวกเราได้นะครับแฟนเพจ Facebook นะครับ ZOOMCAMERA นะครับพูดคุยกับพวกเราได้ที่นั่นนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ